ครับพี่ทัศน์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับถือ
สวัสดี
ถือสมุดมาสวยๆเลย
โอ้สวัสดีหลังหวยออกหลังหวยออกก็เห็นว่าฝันแล้วนะครับ พี่ทัศน์ฝันอีกแล้วเมื่อคืน ว่าฝันดีอีกแล้วนะครับอ่ะก็
ตัวเก่า
พบกันหลัง
หวยออก
หวยออก อ๋อตัวนี้เลยบ่
ครับ
นี่ครับ
ตัวนี้นี่คำพูดหลวงปู่ผมยังค้างคาใจอยู่
ว่า
มุยฮัดปรำเพียมดอบดอง
มวยหัดปรำเพียมดอบดอง
หนึ่งโศก ห้าตารางวาวัดสิบครั้ง
วัดสิบครั้งอ๋อ
เท่ากับหกสิบก็คือหกศูนย์ออกมาแล้ว
เข้าตับ
ครับ
มันออกจริงเนาะงวดนี้เนาะอ๋อ
ที่ผมบอกว่า หกห้าศูนย์นี่เพราะผมหัดหัดก็คือหกที่ผมตีตีนี้
อืม
หัดหกหัดห้าของก็ดีแต่หกห้าศูนย์แต่ตัวนี้ที่ผมคุยกับขุมทรัพย์ก็คือ หลวงปู่สักยันต์ให้หนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกสามครั้ง
หนึ่งศูนย์หกสามครั้งที่บอก
ก็มาตัวเดิมก็ผม
เนี่ยครับก็
เห็นในคลิปก็ชี้อยู่
ก็ชี้อยู่บอกว่า สักข้างหลังน่าจะเอางวดหลังก็คุยอยู่นะหลายครั้งแล้วแต่ว่าใครที่เจาะลึก <laughs> พี่ทัศน์จริงๆ จะถูกนะครับบางคนก็ถูกนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเขาไม่เชื่อ
อ่ะเดี๋ยวไม่เชื่องวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้ว
ครับ งวดวันที่หนึ่งครับ
เนี่ยวันที่หนึ่งนะครับเนี่ยอันที่หนึ่ง
ครับงวดวันที่หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หกเนี่ยฮะ
ครับที่บอกว่าสักหลังถ้า คนไหนที่คอมเมนต์บอกว่า จะออกมาทีหลังถ้าซื้อตามก็น่าจะถูก
ครับถูกเลยนะครับเนี่ย
ครับเพราะหลวงปู่บอกว่าสักสักหลังหนึ่งหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกแต่พูดสามครั้ง
แต่นี่จะถูกทั้งบนล่างเอ้โอ้ยมันเอาหนึ่งเจ็ดเนาะ
ครับ
อืมก็อยู่ในเลขในนี้หมดเลย นะครับ
ออกแล้วอย่าดูเยอะ
ครับอ่ะโอเคพี่ทัศน์ก็ เดี๋ยวรองวดนี้ก่อนฝันว่าไงงวดนี้อ่ะงวดนี้ต่อเลย
งวดนี้ ฝันเมื่อคืน
ฝันว่า
แต่แต่ไม่ได้เห็นหลวงปู่นะ เห็นลูกศิษย์หลวงปู่มีงานในบ้านของเขาแล้วก็มี คนคนหนึ่งก็ ญาติพี่น้องของแม่ยายนี่แหละ
ครับ
ท่านพูดว่า มหนึ่งหนึ่งสองคือมสิบมสิบเอ็ดมสิบสองคือกฎหมายมาใหม่มหนึ่งหนึ่งสองผมผมก็พูดว่า กฎหมายใหม่อะไรหนึ่งหนึ่งสองผมไม่รู้ แต่งานนี้จะมีงานใน ในบ้านเลขที่สี่สิบห้า ก็เลยเขียนเป็นตัวเลข
โอ้งานในหมู่บ้านเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวงานอะไรนะ
เขามีงานจัดคือเหมือนถ้าบ้านเราก็คือรดน้ำดำหัวอย่างจัดตึกปะเตี้ยนั่นแหละ
โอ้แล้วน้ำเมื่อวันก่อนเมื่อวานเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานเมื่อที่เรารดน้ำหลวงปู่สวง
ครับ ครับ
เมื่อวานเองบ่
เมื่อเมื่อวันหวยออก
วันหวยออกบ่
ก่อนก่อนหวยออกหนึ่งวัน
โอ้ก่อนหวยออกวันหนึ่งอ๋อ
ครับแล้วก็ เมื่อคืนก็ เห็นเขาคือเขาทำบุญในบ้านแหละคือจัดตรงจัดตึก
อืมอืม
จัดตึกก็คือรดน้ำอ่ะ
ครับ อ่ะเอาเอาลงลงนิดหนึ่งสันบัง นะครับนี่ หนึ่งหนึ่งสอง
เดี๋ยว ครับ
สี่ห้า
สี่ห้าต่องวด
ต่องวดเลยนะครับนี่วันที่สองกุมภาพันธ์
อันนี้ผมปิดปิดหน้าหน่อยหนึ่ง
หกหก ครับอ่ะ
เพราะไม่ได้ซื้อตัวเลขอยากกับเขา
อ่ะเอาเอาวางลงก่อนนิดหนึ่งให้ดูแค่นี้ก่อน เอฟ ซี แต่ว่าเอสโชว์แต่ บางคนก็บอกว่าไม่โชว์ตัวเลขให้เห็น
ครับ
โชว์แต่หน้าที่จริงแล้วก็ ไม่อยากโชว์เยอะ
ม มหนึ่งหนึ่งสองมหนึ่งหนึ่งสองถ้าผมคิดว่าก็คือมาหนึ่งหนึ่งสอง
มหนึ่ง ม
มัวมัวตัวถ้าภาษาเขมรก็คือมมัวมมา มหนึ่งหนึ่งสอง
มาหนึ่งหนึ่งสองมัวก็คือมานะ
ครับ อ่า
มามาแน่ๆอะไรอย่างนี้นะมาหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ แต่มหนึ่งหนึ่งสองนี้ก็ตรงตรงข้ามกับกับบ้านที่จัด จะจะมีระเบียงแบบนี้แหละ
อืม
แล้วมหนึ่งหนึ่งสองเขาจะปัก บอก <coughs> มีคนบอกอยู่อยู่ตรงตรงระเบียงแล้วบอกว่า กฎหมายใหม่มามหนึ่งหนึ่งสองผม งงเนาะมหนึ่งหนึ่งสอง
อันนี้เสียงหลวงปู่เลยบ่
ไม่ไม่เสียงลูกศิษย์ลูกหา
อืมไม่ใช่เสียงหลวงปู่
เสียงคนที่เคยเดินตามหลวงปู่ แกเป็นญาติของแม่ยายผมนี่แหละเป็นน้องแท้ๆเลย
อืม อืม
แต่แกเสียชีวิต สองสามเดือนที่ผ่านมา
ครับ
แกมาบอกแต่อายุแกเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ยังไม่ได้ถาม ก็เลยเอาตัวนี้ก่อน
หมอหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ
หนึ่งหนึ่งสอง มหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็จัดงานบ้านเลขที่สี่สิบห้าแต่อย่าลืมแปดปริศนาเล็กๆ
นะครับเอาเลขแปดตัวเดียวอ่ะ
ครับอันนี้อย่าถามผมด้วย
ครับอ่ะ
แปดเล็กๆนี่คือให้จับมาตรงนี้ก็ได้จับมาข้างบนก็ได้
ครับ
ถ้าแปดจับมาข้างบนให้ตัดหนึ่งออกตัวหนึ่ง เป็นแปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งสองนะครับ
ครับแล้วก็แปดสี่ห้า
สามารถเป็นแปดได้แล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกันอีกแล้วเนี่ยเจ็ด
ตัวเดียวกันแต่มันออกแล้วเจ็ดหนึ่ง
เจ็ด เจ็ดหนึ่งก็มาแล้ว นะครับเจ็ดหนึ่งก็มาแล้วแต่ เจ็ดสองยัง
ถ้า อันนี้ถ้าถ้าในใจผมปริศนาของผม
หนึ่งเจ็ดสองยัง
เราตีหนึ่งเป็นเจ็ดก็คือเจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่
เจ็ดสอง เจ็ดสองสิบสี่
ครับแล้วก็ สี่ห้าเท่ากับยี่สิบก็คือเกือบเกือบจะโดนสองหนึ่ง โอ้ยอย่าอย่าไปพูดเยอะเอาแค่นี้
เยอะมันเยอะนะ โอ้โห
เดี๋ยวเขาว่าเราเป็นบาย
อ่ะ ครับเอา
ครับอันนี้ก็
สัตว์เอาลงก่อนนิดนึงมันเยอะเกินโชว์เยอะมาก
การฝัน ที่หลวงปู่ให้ทำถนนตรงนี้
ครับอ๋อเนี่ย
หลวงปู่บอกว่า เธอเปล่าเตรออยเวอร์มีฮัด ออยเวอร์ เพียม หัดก็คือศอกเพียมก็คือตารางวาให้วัดสิบครั้งผมก็
ครับ
พาช่างมาดึงดูประมาณหกสิบตารางเมตรก็ถึงตรงนี้หกสิบตารางเมตรจากนี้มาก็ประมาณหนึ่งศอกกับหนึ่งคืบ
เอาให้ช่างวัดดูแล้ว
วัดเลยครับวัด
เมื่อเช้าเมื่อ
ไม่วัดตั้งแต่ ผมฝัน ที่ผมพูดในคลิป
อืม อ๋อวัดแล้ว
วัดจริงๆคือหกสิบตารางเท่ากับหกคิว ก็ อันนี้ก็มีพี่อีกคนหนึ่ง ก็คอมเมนต์มา แต่แต่ให้ท่านดูดูหน้าตาผมก่อน
เขาว่าไง
เขาบอกว่า อย่าเอาหลวงปู่มาหากินเดี๋ยวมันจะบาปตกนรกไม่พ้นไม่เกิดผมว่าผมเกิดครั้งเดียวหรอกไม่พุทธไม่เกิดครั้งต่อไปหรอกผมเกิดครั้งเดียว แล้วผมทำดี ที่สุดแล้วที่สร้างตรงนี้ผมก็ไม่ได้เอาไปไหนผมตายก็แม้กระทั่งเสื้ออาจจะไม่ได้ไปอาจจะไปเฉพาะที่เขาตายแล้วเขาใส่ให้ไหม
คนคนที่บอกว่าอย่าเอาหลวงปู่มาทำมาหากินนี่ไม่ใช่คือตรงนี้มีแต่สร้างให้หลวงปู่นะ
ครับ
เอฟซีทุกคนทุกท่านคนที่คอมเมนต์เนี่ยนั่นเลยจะตกนรกนะตรงนี้จะทำให้หลวงปู่อย่างเดียวนะครับ
ครับ
เอฟ ซี เขามีโชคมีลาภเขาก็ทำ ก็ไม่ได้มาหากินนะ
คือผม ผมดูดูเมื่อคืน คือผมเล่าตามความฝัน
อืม
ถ้าหลวงปู่ให้สร้างผมก็สร้างผมรอมาสิบปีที่ผมนอนผมก็ไม่ได้
ใช่
เดือดร้อนว่าเออผมเฝ้าหลวงปู่ไม่มีที่นอนผมบอกครั้งหนึ่งกับทิศพันธ์ทิศพันธ์ก็จำได้อยากได้ที่นอน ทิศพันธ์ก็บอกว่ายังไม่ถึงเวลาพี่ทัศน์ผมก็รออยู่อย่างนั้นเปียกฝนทิศพันธ์ก็ได้ถ่ายข้างใน
ยังไม่ถึงเวลาใช่
เห็นเปียกที่นอนอะไรหมดผมก็นอนอยู่อย่างนั้นคือผมจะทำบุญถวายชีวิตบอกตรงๆกับหลวงปู่จะทำทุกอย่างตรงนี้ให้ลูกหลานได้ดูถ้าผมตายไปก็ลูกหลานก็จะได้ดูว่าเออตรงนี้เป็นที่หลวงปู่ปฏิบัติที่หลวงปู่ดำนาตรงนี้ที่คุณทัศน์เคยเฝ้าทำถนนตรงนี้ถ้าผมตายไปเนาะ
คือ ใช่
แต่ถ้าผมอยู่ผมก็จะบอกลูกหลานต่อไป
ถูก ครับจริงนะพี่ทัศน์ถ้าสมมติว่า
เพราะ
ถ้าเราไม่ทำอ่ะทำไม่มีอะไรแล้วก็สิ่งที่ลงเหลือให้ อ่า เอฟ ซี ได้ชมน่ะแล้ว สมมติว่าเราไม่ได้สร้างอะไรเลยก็จะไม่มีใครรู้คนที่พูดเนี่ยต้องต้องคิดดีๆเพราะว่าบางทีบางท่าน
ครับ ถ้า อย่างสมมุติว่าสร้างตรงนี้
เนาะ เออใช่
อย่างอย่างอย่างพี่มาพี่ก็ช่วยบุญสิบบาทหยอดตรงหยอดตู้ถ้าผมเปิดตู้ผมก็ไม่ได้เอาไปใช้งวดรถ
ไอคนพี่ที่คอมเมนต์เนี่ยเคยช่วยบ้างพ่อยังคิดในใจอยู่ <laughs> เคยช่วยสักบาทบ่เนี่ยจะเอาหลวงปู่มากินเนี่ย
ครับ อันนี้ก็ผมไม่ได้โกรธพี่นะพี่พูดอย่างนี้ผมก็บอกตามตรงคือ
ก็ไม่เป็นไรครับ สาธุด้วย
การการสร้างการสร้างนี่ผมก็สร้างด้วยใจ ผมมาตรงนี้ผมก็ไม่ได้เงินเดือน ผมมาด้วยใจที่ผมเคยเดินตามหลวงปู่ผมเห็นหลวงปู่ผมไม่เคยเปิดเผยผมเห็นหลวงปู่ครั้งแรกในชีวิตอายุสิบสามปี ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ผมมาตามหลวงปู่ปีสามสี่อายุประมาณสิบเจ็ดปีอันนี้มาตลอดและก็จะมาจนตาย
ครับ
ครับผมตายตายวันไหนก็
ก็
เดี๋ยวจะให้ลูกหลานมาต่อก็ได้
ก็สร้างไว้เป็นสถานที่
คือจะสร้างไว้เป็นอนุสรณ์อนุสรณ์ที่หลวงปู่ได้เคยมาปฏิบัติที่หลวงปู่ได้เคยมาสอนลูกหลานให้ทำความดีสอนลูกหลานให้ทำมาหากินโดยสุจริตแล้วหลวงปู่ก็ไม่ได้รอนั่งรอกินแต่ของชาวบ้านอย่างเดียวหลวงปู่ก็ดำนาเหมือนกัน
สักการะนะครับเนาะ ครับทุกที่นะหลวงปู่ไม่ใช่ดำที่นี่หลายที่ด้วย
หลวงปู่ก็ ครับ หลวงปู่ก็จับ
ครับ
เสียมจับอะไรทำทุกอย่างตรงนี้หลวงปู่ไม่ได้นั่งบอกตัวเลขอย่างเดียว
ครับ
แล้วหลวงปู่ก็ไม่เรียกร้องใคร แล้วตรงนี้ผมก็ บอกว่าเออถ้าใครอยากทำบุญขอให้มาด้วยใจเต็มร้อยแต่ถ้ามาสามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องทำก็ได้ผมไม่ได้ว่าอะไร
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ทัศน์เนาะ
ครับ
ที่ไหนก็ตามที่ขุมทรัพย์พญานาคไปถ่ายทำ
ครับ
แต่ว่า ไปก็ต้องดูหลายที่ว่าเจ้าของที่เนี่ยเขาใส่ใจกับหลวงปู่ขนาดไหนอันนี้ทิศพันธ์ไปเปิดใจเลยนะ
ครับ ครับ
พี่ทัศน์นี่ มีน้ำคันห้าคันแปดถวายเกือบทุกวันอาจจะทุกวันก็ได้เออทุกวันใช่ไหม
ครับ ทุกวันที่ไปดูก็ได้อยู่ครับทุกวันครับ
อันนี้แล้วก็ยังหลายที่ที่ไปบางทีไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลย
ครับ
ไอ้นั้น เขาเรียกเขาเรียกว่าว่า ไม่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 ได้ว่านะ
ครับ
อันนั้นแล้วแต่คนนะครับตรงไหนที่ดีแล้วเราก็ส่งเสริมด้วยการมา ช่วย ประชาสัมพันธ์เพราะว่าเป็นบุญพระจิตถึงท่านท่านถึงเราเหมือนพี่เทอมว่านะหลวงปู่สวงเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
ครับ อันนี้ผมดีใจดีใจสุดๆผมชื่นชมช่อง
เนาะ
ช่องที่มาประจำกระท่อมละสังขารนี้ก็คือ ผมก็ชื่นชมทุกช่องแหละแต่ที่ช่องที่มาประจำที่สุดก็คือช่องขุมทรัพย์พญานาคกับมณี Channel ที่มาตลอด แล้วผมก็ คนได้รู้จักผมก็เผยแพร่ไปทั่วโลกทั่วประเทศก็คือช่องสองช่องนี้แต่ผมก็ชื่นชมทุกช่องแต่เขาก็มาบ้าง ไม่มาบ้างอันนั้นก็แล้วแต่เวลาของเขาว่างไม่ว่าง
คือ คือมาเรามาเรามาขอพรด้วยแล้วก็มา
ครับ
สร้างบุญสร้างกุศลด้วยไม่ใช่มามือเปล่านะมาก็มีเครื่องดื่มเอ็มร้อยมาถวายหลวงปู่
ก็จะมีน้ำมีน้ำส้มบางทีก็มาม่ามา
มากินด้วยกัน
บางที บางทีก็เนาะบางครั้งช่วงเราช็อตเราก็มาเปล่าไม่เป็นไรน้ำตรงนี้มีอยู่
อ่า ครับ นะ
ที่พี่เอามาผมก็ไม่ได้ดื่มหมดหรอก ก็จะเตรียมไว้รับแต่ช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดตู้เย็นให้ดื่มก็เล่าความฝันก่อน
ครับงั้นก็ เอฟ ซี แล้วให้กำลังใจกันนะจะว่ากันเด้อนะครับนะการ
ครับอันนี้ก็
ก็ทิศพันมาที่นี่ เดินถ่ายทำคลิปมันแทบจะไม่มีค่าน้ำมันเลยทุกวันนี้ <laughs> แต่ก็ขอหลวงปู่ แต่สิ่งที่ได้ก็ได้จาก YouTube เล็กๆน้อยๆนะครับเราไม่ได้ มาเพื่อหากินอะไรประมาณนี้นะคนที่ว่ามาหาเรามาหากินเนี่ยพูดผิดแล้วพี่พูดใหม่ได้นะ <laughs> เออเนาะ
อันนี้ก็ก็ฝาก เอฟซีที่ที่ผมผมฝันนี้ผมบอกตัวเลขคือถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ถูกทุกงวด
ครับ
แต่พี่ซื้อเงินของพี่เองถูกของพี่เอง พี่โอนให้ผมก็ได้ไม่โอนให้ผมก็ได้ผมไม่ได้บอกบัญชีให้พี่คือถ้าพี่ตั้งใจให้ผมพี่โทรมาหาผมถ้าพี่ไม่ไม่ตั้งใจพี่ทำตรงไหนก็แล้วแต่
ครับ
ก็ได้บุญเหมือนกัน ผมไม่ได้เรียกร้องในสิ่งนี้
แล้วก็เราไม่เคยเรียกร้องเนาะ
คือ ครับที่ผมให้ตัวเลขนี้คือหลวงปู่เคยโปรยทานผมเป็นศิษย์หลวงปู่ผมก็โปรยทานเหมือนกันแต่แต่ถามว่าผมโปรยทานหมดไหมผมโปรยทานไม่หมดถ้าผมหมดผมมีอะไรกินหรอก
ไม่เคยว่า ครับ ครับเอาอย่างนี้น้องพิทัศน์เนี่ย
ครับ
อย่างตรงเนี้ย หลายคนที่เขาเป็นเจ้าภาพจริงมาสร้างกำแพงสร้างพระใหญ่สร้างหลังคาเนี่ย บางทีเขาไม่ออกชื่อด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
เขาไม่ได้บอกชื่อแล้วเราไม่ได้บริจาคคนกรีดเนี่ยเต็มเต็ม
คนกรีด คนกรีด หมดเป็นแสนครับแสนกว่าครับ
แสนกว่าเขาก็ไม่อยากจะบอกชื่อ
ครับ
แล้ว เขามาทำเองด้วย
อันนี้ผมบอกตรงๆเลย
และนี่คือ ไม่ใช่เราหากินนะ
พี่ให้เงินมาปุ๊บ ผมก็เทปุ๊บเทปูนปุ๊บบอกช่างว่าเอาเท่าไรเท่าไร แล้วเหลือตรงนั้นนิดหนึ่งผมไม่กล้าเทเพราะที่ผมนอนเอง
อืม
ผมจะทำที่ผมนอนเองผมก็กลัวและเกรงใจพี่ แล้วพี่ก็มาเองเลยปุ๊บด่าผมทันทีผมก็ยอมรับพี่ผมหมดเงินแล้ว <laughs> ผมว่าทำไมไม่ทำตรงนี้อันนี้เล่าเล่าเล่าส่วนตัวเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเล่าให้ฟัง
ครับ อ่า
แล้วพี่ก็ควักเงินให้ช่างเลยให้ช่างไปจัดการเองครับช่างก็จัดการเอง
ทำเลยอ๋ออันนี้คือ อันนี้คือสายบุญจริงๆเพราะฉะนั้นก็
ครับ
เอฟ ซี ที่ว่าในคนไม่เคยช่วยบุญเลยว่าอย่างเดียวเลยชอบว่าอันนี้เอติได้เลยนะครับ ก็อย่าว่ากันนะครับต่อไปเพราะว่าสายหลวงปู่สวง
ครับอันนี้ผม
ดูช่องไหนก็ตามแต่ว่าอย่าว่า อ่าเอาหลวงปู่มาหากินนะไม่ใช่นะครับความ
ครับอันนี้ผมก็ไม่ได้โกรธหรือเข้าเท่ากับเขาเตือนสติผมบางที ผมอาจจะลืมว่าไปหยิบเงินหลวงปู่ไปใส่น้ำมันร้อยหนึ่งก็กินเงินหลวงปู่เหมือนกัน
ไม่เราก็ขอหลวงปู่ได้นะไม่เป็นไรแต่เพราะว่ามันต้องใช้หลวงปู่ก็รู้อยู่แล้ว
ครับ
อ่ะมาดูพี่ทัศน์ดูให้ดูเลขนะครับอันนี้แอบไปซื้อเหมือนกันนะ ดูเลขอะไรพี่ทัศน์โชว์ เอฟ ซี นะที่พันซื้อนะ ก็ขอหลวงปู่ไม่ได้ไม่มีค่าน้ำมันแล้วจับไปดีๆหน่อย นะฮะหกศูนย์ศูนย์หกถ้าไม่เชื่อแอดก็ซื้อ เพราะว่าคุยในคลิปอยู่แล้วว่าเลขมันออกตามหลัง ศูนย์หกหกศูนย์ที่นั่นบอก <laughs> บอกข้างบนเลยไม่ได้ตังค์เสียสามใบอย่างนั้นก็จะได้อยู่ค่าน้ำมันรถ
อันนี้ก็ถูกอยู่หนึ่งเจ็ด
<laughs> เออเนี่ย นั่นแหละข้างหน้านี่ถูกอยู่แต่ว่า
เอาเดี๋ยวดูตัวเลขก่อนเดี๋ยวเผื่อเขาบอกว่าคุยคุยมากอีก
อ่ะ อ่ะโชว์ตัวเลขเป็นแนวทางก่อนเนาะ
อันนี้ผม ฝันต่องวดมหนึ่งหนึ่งสองมหนึ่งหนึ่งสองกฎหมายใหม่แต่ไม่รู้กฎหมายมาแบบไหนหรอกในความฝัน แล้วก็จัดงานในบ้านเลขที่สี่สิบห้าแต่แปดนี้เป็นแปดปริศนา ปริศนานี่คือ คือ อ้าวบอกดีกว่าหลวงปู่เลยบอกเลขแปดตัวเดียว
ปูก็แปดแล้ว
ครับบอกเลขแปดตัวเดียวแต่นี่เป็นเลขที่อันนี้เสียงพูด
อ่ะ ถ้าปูบอก ถ้าปูบอกแปดตัวเดียวก็มีมีอยู่เปลี่ยนไปได้คือแปดหนึ่งกับแปดศูนย์
คือผมจะให้ ยกแปด
แปดหนึ่งบอก โอ้แปด
แปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งสอง
แล้วก็แปดสี่ห้า
อ่ะโอเคขอบคุณพี่ทัศน์มากเดี๋ยวต่อโค้งสุดท้ายอีกครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับรอโค้งสุดท้ายทีหนึ่ง
ครับผมครับ
ครับผม